เฮ้ย โอ้ย โอ้ยทำไมหางานยากจังวะ เหนื่อยแล้วเนี่ย
หางานทำอยู่แล้วครับ
ใช่ครับพอดีผมไปหางานทำไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลยครับเริ่มท้อแล้วเนี่ย
อ๋อ ใจเย็นๆครับผมอย่าเพิ่งท้อครับเข้าใจครับช่วงนี้มันมันงานหายากนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าคุณเนี่ยจะรังเกียจไหมนะครับคือผมเนี่ยมีเพื่อนเปิดร้านอาหารอยู่ครับ ให้ผมถามให้ไหมล่ะครับว่าเขารับพนักงานเพิ่มไหม
โอ้ยผมจะไปรังเกียจอะไรกันล่ะครับยุคสมัยนี้มีงานทำมันก็ดีแค่ไหนแล้วครับ
แต่ว่า งานมันอาจจะหนักหน่อยนะครับ
โอ้ยผมสู้งานอยู่แล้วพี่ผมเนี่ยเป็นคนสู้งานหนักหนักเอาเบาผมสู้หมดอะ
แต่ว่ามันเหมือนกับว่าช่วงทำงานแรกๆมันอาจจะมีช่วงทดลองงานสักสองสามเดือนนะครับช่วงนั้นเงินก็อาจจะได้ไม่เต็มได้เงินน้อยหน่อยนะครับ
โอ้โหผมเข้าใจครับเรื่องนี้มันเป็นปกติธรรมชาติธรรมดาอยู่แล้วนะ พนักงานใหม่ก็ต้องลองทดลองงานก่อนนะไม่เป็นไรนี่ผมเข้าใจครับรับได้ไม่มีปัญหา
ฮะให้ผมถามให้เลยไหมครับ
อ๋อได้ครับเอองั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ผมพาคุณไปเลี้ยงข้าวดีกว่าเพื่อเป็นการตอบแทนนะเดี๋ยวคุณค่อยถามตอนนั้นก็ได้ไม่เป็นไรนะโอเคไปไปเลี้ยงเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
อ๋อ
เหม็นมากเลยเนี่ยอาบน้ำบ้างนะ
ครับ ครับ
อ่าเพิ่งเข้างานมาวันแรกเนี่ยเดี๋ยวก็เริ่มจากการเก็บโต๊ะนะทำความสะอาดอะไรไปก่อน
ครับ
อืมแล้วคนที่แนะนำคุณมาเนี่ยเขาอธิบายรายละเอียดทุกอย่างให้เข้าใจแล้วใช่ไหม
อ๋อเขาได้อธิบายหมดแล้วครับเข้าใจครับ
งานก็อาจจะหนักหน่อยนะแต่ก็เรื่องเงินเดือนเนี่ย
โอ้เขาได้บอกผมเรียบร้อยแล้วครับเรื่องเงินเดือนนู่นนั่นนี่ผมเข้าใจทุกอย่างแล้วครับ
โอ้เขาบอกแล้วเหรอ
บอกแล้วครับ
อ๋อ โอเค
เข้าใจครับ
งั้นก็ตั้งใจทำงานนะจัดเตรียมช่วยเพื่อนทำความสะอาดไปก่อนเนาะ
ได้ครับนี่ทั้งหมดมีกี่โต๊ะครับเนี่ย
ก็เนี่ยแหละประมาณห้าหกโต๊ะเนี่ยแหละนะตั้งใจทำงาน
นี่ลูกค้าใช่ไหมครับโอ้หน้าแก่มากเลยนะครับ กูแพ้พริกหยวก ครับ สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
คือ ผมเพิ่งมาทำงานวันแรกผมชื่อเบนซ์ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ผมป๊อปครับ เพิ่งมาเมื่อวานนี้เองครับ
อ้าวแล้วครับงั้นเราตั้งใจมาขยันสู้ไปด้วยกันโอเคนะครับ
สู้ๆครับ
ครับนี่มาจากจังหวัดไหนครับ
อุตรดิตถ์ครับ
โอ้อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่
อยู่ไหนครับ
ตรัง ช่างมันเถอะไม่เป็นไร
ทำงานเลยครับ
ครับครับ
เงินเดือนออกแล้วนะทุกคน อ้าวนี่เชิดพนักงานดีเด่น พนักงานเก่าแก่ของร้านเราสองหมื่นห้า <laughs> ส่วนป๊อปนะ เป็นพนักงานทดลองนะ ก็เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะเท่าคนอื่นเขาหรอก ก็เอาไปสักหมื่นห้าแล้วกัน อ่าแต่ขอหักไว้ห้าร้อยนะที่ลากิจไว้ครั้งก่อนนะเนาะ
ขอบคุณมากครับเจ๊
ตั้งใจทำงานนะ ถ้าทำดีเดี๋ยวเดือนหน้าอัพเงินเดือนเพิ่มให้
ครับเจ๊
<laughs> ต่อไปเบน
สวัสดีครับครับเจ๊
แหมคนนี้ทำงานดีที่สุดในร้านเลยนะเนี่ย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับเจ๊ผมก็ทำตามหน้าที่นะครับเออก็ทำนู่นทำนี่ผมก็เป็นคนขยันอยู่แล้วเนาะ
อ่ะดีแล้วดีแล้ว
ครับครับยอมรับครับ <laughs> อะไรครับ คิดอะไร
อ๋อ อ้าว นี่ของเบนห้าร้อยเอออันนี้เงินเดือนแกนะ อ้าว น้ำมนต์อะไปไหนอะน้ำมนต์เงินเดือนน้ำมนต์อยู่นี่นะ
เดี๋ยวครับเจ๊เจ๊มีอะไรผิดพลาดบางอย่างหรือเปล่าครับคือ ไอ้ป๊อปมันมันมาก่อนผมแค่วันเดียวเองนะมันได้ตั้งหมื่นห้าผมมาทีหลังแค่วันเดียวผมทำไมได้แค่ห้าร้อยเลยครับนี่ให้ผมใช่ไหมครับห้าร้อยเนี่ย
เงินเดือนแกไง
ทำไมผมได้แค่ห้าร้อยอ่ะเจ๊ มาก่อนผมแค่วันเดียวเองนะ เอ้ยแล้วอีกอย่างเพื่อนเจ๊เป็นคนแนะนำผมมาเองนะครับ
ฉันรู้ ไอ้ปิงใช่ไหม
ใช่ครับไอ้อ้วนนะครับที่เหม็นๆหน่อย
เพื่อนบ้าเพื่อนบอเลยล่ะ ไม่รู้จักกัน มันมาหลอกแดกกินที่ร้านเนี่ยกี่รอบต่อกี่รอบแล้ว ถ้ามันไม่ได้แกมาทำงานชดใช้หนี้ให้นะป่านเนี่ยฉันแจ้งความไปตั้งนานแล้ว แล้วนี่ได้ห้าร้อยไม่ต้องมาบ่นตั้งใจทำงาน ยังเหลือหนี้ที่ค้างอีกตั้งหลายบาทไม่ต้องบ่น
เดี๋ยวนะครับ ไอ้ปิงไอ้อ้วนๆไอ้หมูตอนเป็นเป็นหนี้
เออมันมาหลอกกินฟรีที่ร้าน
แล้วให้ไอ้กูเนี่ยมาทำใช้หนี้มัน
ก็ใช่ไง
ปะโทไอ้ปิงไอ้หมูตอนไอ้อ้วนไอ้สวนมะนาวอยู่ไหนวะ
จะไปรู้ไหมล่ะ
แล้วแล้วแล้วจี้ไม่บอกแต่แรกวะฮะ
เอาก็คิดว่ารู้ก็เห็นบอกว่าคุยกันแล้วเรียบร้อยไง
คุยคุยเรื่องเงินเดือนอะดิไม่ได้คุยเรื่องมันกินหนี้เป็น
ก็คิดว่ารู้แล้วว่าเงินเดือนห้าร้อยไง
โอ้บ้าบอใครมาทำเงินเดือนห้าร้อยบ้าหรือเปล่าเจ๊นี่เจ๊รู้เห็นเป็นใจใช่ไหมไม่บอกผมแต่แรกเนี่ยให้ผม
ก็นึกว่าคุยกันไปตั้งนานแล้ว
เจ๊เอาคืนไปเลยนะไอ้หมูตอนอยู่ไหนวะ
เอ้า จะไปรู้ไหมล่ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรเฮ้ยใจเย็น
นี่ไม่ถามหรอว่าไปตีใครอ่ะ
เอาไปตีใครอ่ะ
ตีมึงนั่นแหละคนแรกเลย ตีหมูตอนหมูตอนอยู่ไหนวะไอ้หมูตอน